หากคุณกำลังมองหาเมาส์ไร้สายที่มีคุณภาพสูงราคาสบายและใช้งานได้นานข่าวดีมาถึงแล้ว HUAWEI ได้เปิดตัว Wireless Mouse Enjoy Edition ในประเทศจีนโดยเริ่มจำหน่ายในวันนี้ด้วยราคาเพียง 59 หยวน ประมาณ 270 บาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ทั่วไปโดยเฉพาะกลุ่มผู้ทำงานที่ต้องการอุปกรณ์ที่เชื่อถือได้และมีประสิทธิภาพ แต่ที่น่าสนใจคือเมาส์รุ่นนี้มีเทคโนโลยี NearLink ที่ยังค่อนข้างใหม่ในตลาด ซึ่งอาจเป็นจุดที่คนไม่คุ้นเคย แต่นี่คือจุดเด่นที่ทำให้มันแตกต่างจากเมาส์ไร้สายทั่วไปอย่างไรก็ตามนี่คือสิ่ง ที่คุณควรรู้เพิ่มเติม และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดไป เมาส์นี้สามารถใช้งานได้ถึง 12 เดือนด้วยแบตเดียว ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนานโดยเปรียบเทียบกับเมาส์ไร้สายในช่วงราคาเดียวกันด้วยเทคโนโลยี NearLink ที่ช่วยให้การเชื่อมต่อไร้สายมีความเสถียรและหน่วงเวลาต่ำเมาส์นี้สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่รองรับ NearLink หรือ Bluetooth 5.4 ได้ทันทีนอกจากนี้ยังมีการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายในการใช้งานด้วยดีไซน์ สมมาตรขอบโค้งที่มีน้ำหนักเพียง 55.95 กรัม ไม่รวมแบตเตอรี่ ขนาด 110.27 x 62.29 x 33.33 มม.ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานระยะยาวโดยไม่รู้สึกเหนื่อยปุ่มควบคุมประกอบด้วยปุ่มซ้ายขวา ล้อเลื่อนคลิกได้ ปุ่มจับคู่และสวิตช์เปิดปิดพลังงาน ซึ่งเป็นการจัดวางที่สะดวกและเข้าถึงง่ายนอกจากนี้ยังสามารถปรับ DPI ได้ผ่าน Huawei Terminal Mouse Control Software V1 0 เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานต่างๆ ข้อน่าสนใจอีกประการคือ เมาส์นี้รองรับระบบปฏิบัติการหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น HarmonyOS 2 ขึ้นไป iOS 13 1 Android 5.0 Windows 8 1 macOS 10 Linux UOS และ COS ทำให้เป็นอุปกรณ์ที่ยืดหยุ่นและสามารถ ใช้งานได้กับอุปกรณ์หลากหลายชนิด ดังนั้นไม่ว่าคุณจะใช้งานในสำนักงานหรือพกพาออกไปนอกสถานที่เมาส์นี้ก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้อย่างลงตัวอย่างไรก็ตามคำถามที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่าเทคโนโลยี NearLink จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถขาดไม่ได้ในอุปกรณ์ไร้สายในอนาคตหรือไม่ ชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย